สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับคุณครูแก้วอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณครูจะมาสอนเรื่องการจัดและตกแต่งห้องภายในบ้านกันค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าแต่ละห้องเป็นยังไงกันบ้าง ห้องที่ 1 ห้องนอนนะคะ ห้องนี้สำคัญมากๆเลยค่ะ เพราะว่าเอาไว้นอนหลับพักผ่อนเพื่อให้ร่างกายของเราแข็งแรงนั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะเด็กๆนะคะควรที่จะจัดหมอนจัดที่นอนให้เข้าที่ และก่อนที่จะลุกจากที่นอนควรพับผ้าห่มทุกครั้งนะคะ เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยค่ะ ห้องที่ 2 ห้องนั่งเล่นนะคะ ห้องนี้เอาไว้สำหรับพักผ่อนหย่อนใจ ดูหนังฟังเพลงนั่งเล่นกับสมาชิกทุกคนในครอบครัวของเรานะคะ ดังนั้นในห้องนี้เนี่ยควรทำความสะอาดบ่อยๆ และก็ควรจัดเก็บของเข้าชั้นให้เป็นระเบียบทุกครั้งนะคะ เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยนั่นเองค่ะ ห้องที่ 3 ห้องครัวค่ะ ห้องนี้มีไว้สำหรับประกอบอาหาร เพื่อให้ทุกคนในบ้านร่วมรับประทานกันนะคะ ในห้องนี้เนี่ยจะมีอุปกรณ์ที่ก่อให้เกิดอันตรายมากมายเลยค่ะ เช่นมีด เตาแก๊สนะคะ ดังนั้นนะคะจะต้องวางของเอาไว้เหมือนเดิม เพื่อสะดวกในการใช้งานนะคะ และเด็กๆไม่ควรที่จะไปหยิบอุปกรณ์ที่ก่อให้เกิดอันตรายเองนะคะ เวลาเด็กๆจะหยิบควรแจ้งผู้ปกครองทุกครั้งนะคะ ให้ช่วยหยิบให้ค่ะ เพื่อไม่ให้เกิดอันตรายได้นะคะเด็กๆ ต่อไปห้องสุดท้ายแล้วนะคะเด็กๆ ห้องที่ 4 ค่ะ ห้องน้ำนั่นเอง ห้องน้ำมีไว้สำหรับชำระร่างกายอาบน้ำชำระเชื้อโรคออกจากร่างกายนะคะ เวลาที่เด็กๆนะคะจะจัดห้องน้ำนะคะ เด็กๆควรที่จะวางของเอาไว้บนชั้นนะคะ เช่นสบู่ ยาสระผมนะคะครีมนวดก็ควรที่จะวางไว้ที่ชั้นนะคะ เพื่อความสะดวกในการใช้งานนั่นเองค่ะ จบกันไปแล้วนะคะเด็กๆ สัปดาห์นี้นะคะ คุณครูก็อยากให้เด็กๆดูแลสุขภาพของตัวเองให้ดีๆด้วยนะ สถานการณ์โควิดยังรุนแรงอยู่เลยครูเป็นห่วงนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ